คือชายคนนี้เขาไปที่ร้านทองแล้วเขาก็เอาแหวนน้ำหนักสองสลึงเนี่ยไปขาย ทางร้านก็เห็นว่าไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆก็จ่ายไปราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทก็ตามราคาของทองตามท้องตลาดนะคะ แต่ปรากฏว่าแหวนทองที่ว่านี้ยัดไส้เนื้อเงินค่ะอ่
อื
อืม
า
มไม่ได้ทองล้วน
ใช่ค่ะแหมหัวหมอจังเลยนะ คนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยคือเป็นช่างทำทองแล้วเจ้าตัวก็เป็นช่างทำทองด้วย ขายแบบนี้มาแล้ว เจ็ดถึงแปด ครั้ง คือแปลว่าโกงร้านอื่นๆแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้นี่คนก่อเหตุนะคะ รูปร่างท้วม ผิวคล้ำ ใส่เสื้อกีฬา กางเกงสามส่วน รองเท้าแตะ ทราบชื่อภายหลังคือชื่อศักดาวิทย์กองสมบัติ เข้าไปที่ร้านทองเพชรทองใบเพื่อจะไปขายทองรูปพรรณเป็นแหวนน้ำหนักสองสลึง คือทางพนักงานนะเขาก็เห็นว่ามันก็ไม่มีผิดสิ่งผิดปกติใดๆนะเอาโอเคค่ะลูกค้าอ่ะก็จ่ายไปเลยนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท นี่เป็นราคาทองนะในจำนวนของน้ำหนักสองสลึงที่ว่านี้ แต่ปรากฏว่าดูไปดูมาดูอย่างละเอียด เอ้ามันเป็นทองยัดไส้นี่นา
อืม
แจ้งกับตำรวจนะคะ คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น สามสิบ ตุลาคมนะ หก พฤศจิกายนตำรวจจับกุมได้ ศักดาวิทย์จับได้เลยนะคะ ที่บ้านพักในพื้นที่จรัญสนิทวงศ์กรุงเทพ เจ้าตัวเนี่ยเป็นช่างทำทองที่ร้อยเอ็ดนะคะ รับสารภาพบอกว่าเป็นคนนำทองไปขายจริงๆ แล้วก็ทำแบบนี้มา เจ็ดถึงแปด ร้านแล้ว โอ้โห เจ็ดถึงแปด ร้านนี่คือไม่น้อยเลยนะคะ แล้วครั้งนี้ย่ามใจคิดว่าเออไม่โดนจับหรอกแต่ท้ายที่สุดแล้วโดนจับกุมจนได้เป็นภาพนี้นะคะ คือทางร้านทองเนี่ยนะเขาบอกว่าพอเช็คอย่างละเอียดเนี่ยมันเป็นทองคำยัดไส้คุณผู้ชมดูที่บอกว่ายัดไส้หน้าตาเป็นแบบนี้
อืม
ด้านในเนี่ยจะใส่เป็นเนื้อเงินประมาณสักสองกรัมนะคะเออนี่นี่นี่พอเขาเจอหลักฐานชัดโป๊ะเชะแบบนี้ก็เลยแจ้งความค่ะ ท้ายที่สุดก็จับกุมคนก่อเหตุได้แหม่หัวหมอ จริงๆมีความรู้เรื่องเป็นช่างทองคำทำทองอะไรแบบนี้น่าจะไปไปใช้วิชาตัวเองในทางอย่างอื่นน่ะ ไม่น่ามาโกงเขาเลย อืม
นอกจากจะมีกบยัดไส้แล้วยังมีทองยัดไส้ด้วยนะ
ทองยัดไส้
เอ
<chuckles> ไปหาของกิน
อนี่นะครับ
เออ
แล้วเนี่ย <chuckles>
ครับ